โอเคค่ะ so ตอนนี้เราจะให้เห็นเงาหรือแบบ ของการเข้าไปที่แผ่นดินพันธสัญญา หลังจากอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วก็อยู่ในทุรกันดาร40 ปีวนไปอยู่นั่นน่ะในทุรกันดาร เขาทำธุระอยู่ในกันดารมีกี่คนที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็ออกมาจากพยายามออกมาจากอียิปต์แล้วยังทำธุระอยู่ในกันดารค่ะ ขอพูดกับกล้องเล็กน้อยค่ะ หลายคน ลูกเจอคริสเตียนผู้เชื่อหลายคน ยังทำธุระอยู่ในกันดารค่ะถึงเขาเรียกว่าธุระกันดาร <laughs> มันมีแต่ธุระอยู่ในกันดารหมดเลย แต่ตอนนี้พระองค์ต้องการให้อิสราเอลออก จากธุรกันดารแล้วก็เข้ามาในพันธสัญญาแผ่นดินของพระองค์ อิสราเอล ในภาพของออกมาจากอียิปต์อยู่40 ปี พระเยซูเข้าไปในธุรกันดาร40 วันค่ะขอให้คุณเป็นผู้เชื่อที่อยู่ในธุรกันดารแค่40 วันค่ะ แล้วก็พุ่งเข้าไปในพันธสัญญาแผ่นดินพันธสัญญาของพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นภาพของอิสราเอลที่อยู่ใน40 ปีแล้วแล้วก็จะออกมาแล้วก็จะ ออกมาจากธุรกันดารแล้วก็เข้าไป ในแผ่นดินพันธสัญญา ภาพมันเป็นแบบนี้ทุกคนก็อยู่ข้าง ธุรกันดารแล้วเขาก็จะข้ามน้ำแม่น้ำยอร์ดานนะคะ แล้วตรงนั้นพระองค์ก็ให้คำสั่งให้ทุกคนชำระตัวเองให้ทุกคนเตรียมตัวเองให้พร้อมเพื่อที่เขาจะสะอาดต่อหน้าพระองค์ที่เพื่อที่จะเข้าไปรับพันธสัญญาแผ่นดินพันธสัญญา ตอนนี้เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะยอชูวานะคะบทที่3ข้อ14ถึง16ตุ๊กเป็นคนเวลาอ่านถ้อยคำของพระเจ้านะคะตุ๊กอ่านในฝ่ายวิญญาณอย่างเดียว แต่ตุ๊กก็อ่านในเรื่องในฐานะมันเป็นเรื่องของมันแต่ตุ๊กพยายามที่จะเข้าใจในฝ่ายวิญญาณ มันก็เป็นแบบนี้ คนก็เตรียมที่จะออกไปแล้วก็จะข้ามแม่น้ำจอร์ดาน โปโรหิตก็ถือหีบพันธสัญญาอยู่นะคะต่อหน้า ชุมชนอิสราเอล แล้วก็คนที่ถือ หีบพันธสัญญาเนี่ยนะคะ มาถึงแม่น้ำจอร์ดาน แล้วก็เท้าของโปโรหิตเนี่ยนะคะที่ถือ หีบพันธสัญญาเนี่ยฮะได้แตะขอบน้ำสมมติพรมนี้เป็นน้ำนะคะสีนี้ได้แตะขอบน้ำ เพราะว่าในเวลานั้นในฤดูนั้นเนี่ยฮะน้ำมันจะล้นตลิ่งนะคะมันจะล้นตลิ่งแปลว่าน้ำเยอะมากแล้วแม่น้ำมันก็จะกว้างกว่าเดิมเพราะว่ามันล้นตลิ่ง โอเคค่ะเขาก็แตะน้ำเอาเท้าลงไปที่ขอบน้ำ แล้ว น้ำที่ลงมา ภาพมันจะเป็นแบบนี้นะคะสมมุติแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยนะคะมันจะลงมาแบบนี้ลงมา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 แล้วก็ข้างบนเนี่ยนะคะจะเป็น เขาเรียกอะไรนะทะเลสาบแกลิลีวันนี้เขาเรียกว่าแกลิลีทะเลสาบแกลิลีแล้วมันก็จะเป็นทะเลสาบแล้วก็จะมีน้ำลงมาเหนือตรงนั้นน่ะเป็นน้ำที่มาจากภูเขาน้ำก็ลงมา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 แล้วตรงนี้จะเป็นทะเลที่เขาเรียกว่าทะเลตายหรือว่าทะเลเค็ม ทะเลเกลือทะเลเกลือภาษาอังกฤษเขาเรียก Dead Sea หรือว่า Salt Sea โอเค ตรง ที่นี่ไม่มีชีวิตเลยค่ะ เพิ่งเริ่มมาตลอดตั้งแต่ไหนแล้ว ที่นี่ไม่มีชีวิตแล้วคนเขาจะเอาโคลนจากที่นั่นนะเพราะมันมีพวกสารดีมากเลยจากที่นั่นจากทะเลตายอันนี้แต่ว่าไม่มีชีวิตเลย ไม่มีสัตว์ไม่มีชีวิตไม่มีอะไรแค่เพิ่งเริ่มที่จะมีชีวิตแปลว่ามันถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะกลับมาใกล้ เพราะว่า พระคัมภีร์ได้บอกว่าเมื่อที่แม่น้ำแห่งชีวิตของพระองค์ ได้เข้าไปถึงทะเลตายแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่นั่นจะได้รับการรักษา นี่ก็เป็นคำเผยพระวจนะอีกอันหนึ่งนะคะที่พูดถึงสิ่งที่พระองค์ทำอยู่ โอเคค่ะเพื่อที่คุณเห็นภาพแล้วนะคะเราก็จะต่อ น้ำเนี่ยฮะที่ลงมา จากข้างบน หยุดตรงที่โพโลหิตเอาตรงขอบเนี่ยโพโลหิตวางเอาเท้าวางปุ๊บ น้ำสมมุตินี่เป็นข้างที่ลงมาจากข้างบนใช่ไหมฮะ น้ำก็หยุด ตรงนี้ แล้วก็ ตั้งขึ้นมา แล้วตลับกลับไป ที่เมืองชื่อว่า อาดัม ถ้อยคำของพระเจ้าทุกอย่างละเอียดอ่อนเนี่ยมันมีความหมายหมดเลยฮะ แล้วที่เหลือ น้ำที่ลงไป ในทะเล ที่เราเรียกว่าทะเลเค็มหรือทะเลตายหรือทะเลอาเรบา ก็ถูกตัดออกไป น้ำลงมาตรงนี้ตั้งขึ้นตลบกลับไปที่อาดัมเมืองชื่ออาดัมน้ำตรงนี้ลงไปที่ทะเลตาย มันเป็นเงา หรือแบบ ของชีวิตของเรา เมื่อเราได้รับบัพติศมาของน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ชีวิตของเราจะกลับไปเป็นเหมือนอาดัม แบบที่พระเจ้าตั้งใจไว้ให้กับมนุษย์ตั้งแต่วันที่พระองค์สร้างอาดัม แต่อาดัมแบบพระเยซูอาดัมสุดท้าย แล้วก็ความบาปของเราทั้งหมดเลย จะลงไป ที่ทะเลตาย แล้วมันก็จะถูกฝังไว้ที่นั่น อาเมน นี่คือบัพติศมาน้ำแบบ ที่ทุกรู้ว่ามันใช่เลยอะ นี่คือความจำเป็นของการบัพติศมาในน้ำ เพราะว่าเราต้องการที่จะกลับไปแบบที่พระองค์สร้างละมนุษย์ แล้วก็ให้ความบาปของเราลงไปที่ทะเลที่ตายแล้ว เราไม่ต้องหันกลับไปมองแล้วเราเดินข้ามไปเลยข้าม น้ำอันนี้เข้าไปในแผ่นดินของพันธสัญญาของพระเจ้าเอเมน ค่ะเพราะพระเจ้ามีสัญญาให้กับทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้าคุณเป็นบุตรของพระเจ้านี่มาจากกาลาเทียบทที่3ข้อ26ถึง29นะคะ ถ้าคุณ เป็นบุตรของพระเจ้า ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ให้กับทุกคนที่ถูก บัพติศมาเข้าไปในพระคริสต์ให้สวมพระคริสต์ เขาใช้คำนี้สวมพระคริสต์ ในพระคริสต์ไม่มีคนยิวหรือคนกรีกแปลว่าไม่มีแค่ คนที่มาจากสายเลือดของ อาดัม พูดถึงคนที่เชื่อในพระเจ้าหรือว่าอับราฮัมก็ได้ แล้วก็ไม่มีคนต่างชาติ ไม่มีคนที่เป็นทาสหรือไม่มีคนที่เป็นอิสระ ไม่มีใครเป็น ชายหรือหญิง แต่ว่าทุกคนเป็นหนึ่งในพระเยซูคริสต์ เอเมน แปลว่าตอนนี้เราไม่พูดถึงสิ่งเนื้อหนังเลยใช่ไหมคะ เพราะถ้าไม่มีชายไม่มีหญิงแปลว่าเราพูดถึงสิ่งวิญญาณมาตลอด ทุกอย่างเราคุยในภาษาวิญญาณ แล้วถ้าคุณเป็นของพระคริสต์นะคะคุณเป็น เมล็ดหรือว่าพงพันธุ์ของอับราฮัม แล้วก็เป็นผู้ได้รับมรดก ตามคำสัญญาที่พระองค์ให้กับอับราฮัมไว้ค่ะ ค่ะ ก็โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะตุ๊กก็จะ เล่าเรื่องให้คุณฟังของส่วนตัว แล้วก็ แล้วเราจะมีเวลาแห่งการกลับใจ หลังจากกลับใจเราจะรับมหาสนิท แล้วหลังจากมหาสนิทเราก็จะไปเตรียมตัวที่จะไปรับบัพติศมาค่ะ โอเคค่ะตอนนี้คือกิจการเขียนไว้แบบนี้นะคะบทที่22ข้อ16นะคะ แล้วตอนนี้ คุณรออะไรลุกขึ้นมาแล้วก็รับบัพติศมา เพื่อที่จะล้างบาปของคุณให้หมดเลยโดยการเรียกนามของพระผู้เป็นเจ้าของเรา เอเมน เอเมน ตุ๊กได้ตอนที่ตุ๊กได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตุ๊กได้รับบัพติศมาน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นเรียบร้อยแล้วแต่วันนึงตุ๊กไปโบสถ์อันนึง แล้วตุ๊กรู้สึกทรงสถิตของพระเจ้าแรงมากเลยแรงมากเลย แล้ววันนั้นเนี่ยฮะตุ๊กก็พุ่งตัวไปเลยตุ๊กไม่สนใจเลยฮะตุ๊กพุ่งตัวไปข้างหน้าโบสถ์ในโบสถ์มี 3,000 กว่าคนนะคะ พุ่งตัวไปข้างหน้าเลยแล้วก็ไป คุกเข่า แล้วก็ศิษย์อภิบาลของโบสถ์นั้นนะเขาก็ถามตุ๊กเขาก็รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นตุ๊กร้องไห้ร้องไห้เพราะทรงสถิตของพระเจ้ามาแรงมาก ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ถามตุ๊ก นี่ ได้รับความรอดหรือยังตุ๊กบอกได้รับแล้ว แล้วเขาบอกได้เคยได้รับบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือยังตุ๊กบอกว่า คิดว่าไม่เพราะว่าตอนนั้นไม่เคยได้ยินถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์มาก่อนเลย ไม่ตุ๊กก็สะบัดหัวไม่ไม่ แล้วก็ เขาพูดคำเดียวเขาบอกว่า จงรับบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาพูดแค่คำนั้นน่ะใส่ตุ๊ก แล้วทันทีเลยตุ๊กแบบ จะสรรเสริญพระเจ้าแล้วตอนที่เริ่มจะสรรเสริญพระเจ้า ตุ๊กได้อีกภาษาหนึ่ง แล้วภาษานั้นก็ฮาราบะโชราบะฮัสเลโคโลมโชราบะลาบะกะเรีย ไม่มีใครจะบังคับลิ้นของคุณค่ะ เวลาพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาบนคุณ คุณต้องเปล่งเสียงออกมา ต้องเปล่งเสียงออกมาเอง นะคะ มันจะมีสองอย่างที่เกิดขึ้นคุณได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณจะ พูดออกมาในภาษาใหม่ หรือว่าคุณจะเริ่มสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็พูดคำ เผยพระวจนะของพระเจ้า แต่ไม่ต้องตกใจถ้ายังไม่ได้ แต่คุณออกมาจากน้ำปั๊บตุ๊กจะวางมือที่คุณจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ และจะเป็นพระเยซูนะคะเพราะว่า เราแค่เป็นมนุษย์แบบคุณ แต่เป็นพระเยซูที่จะให้คุณบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สองอย่างที่ตุ๊กอยากจะให้เราทำตอนนี้ คือว่า อยากจะให้คุณใช้เวลาเล็กน้อยที่จะอธิษฐานกับพระองค์แล้วก็กลับใจ ขอการอภัยบาป ขอการอภัยบาป ตอนนี้อันนี้สำคัญมากๆแล้วเราก็จะรับมหาสนิท ด้วยกัน และหลังจากเรารับมหาสนิท เราก็จะเตรียมพร้อมที่จะไป บัพติศมาโอเคค่ะก็ขอในเวลานี้นะคะเดี๋ยวตุ๊กจะอธิษฐานให้คุณในเวลานี้ก่อนแล้วตุ๊กจะขอให้เรามีเวลานิ่งๆอย่าเพิ่งลุกขึ้นให้ทุกคนเริ่มขออภัยบาปค่ะ ขอตรงนี้นะคะเดี๋ยวตุ๊กขออธิษฐานค่ะ พระบิดาในสวรรค์ค่ะพระองค์ค่ะ พระองค์คะตุ๊กขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่างในถ้อยคำที่พระองค์ได้ ให้วันนี้ ตุ๊กขอที่พระองค์จะ ให้เมล็ดเหล่านี้ เกิดผลอย่างมากมาย ตุขอที่พระองค์จะไม่ให้อะไรขโมยเมล็ดเหล่านี้เลยค่ะขอให้พระองค์ใส่เมล็ดเหล่านี้ลึกเข้าไปในวิญญาณของทุกๆคนที่ได้รับฟังค่ะ พระองค์คะ ตุขอบคุณพระองค์แล้ววันนี้ตุขอค่ะพระองค์ที่พระองค์จะให้อภัยบาปทุกคนเลยค่ะ แล้วขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบัพติศมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วไฟของพระองค์ที่จะลงมาบนชีวิตของทุกๆคนเลยค่ะ โดยมี ภาษาใหม่ที่จะเข้ามาเพื่อที่จะยืนยันว่าเขาได้ตรงนี้แล้วค่ะพระองค์ ขอบคุณค่ะพระองค์ในนามของพระเยซูเอเมน